มือให้หน่อย
นี่คือหนึ่งในห้าจะได้ไหมห้าพันเออหนึ่งในห้าของทีมงาน
เดี๋ยวเราคุยกันยาวนะเดี๋ยวหัวหน้าคุยกันยาว
อ่า
หัวหน้าอยากถามทุกคนเราล่ะทุกคนเลยนะคนงานไม่ว่าบอสไม่ว่าเจ๊ไม่ว่าใครทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
แม้กระทั่งตัวของคุณพัฒนาเอง
ครับ
ใครอยากที่จะให้คุณพัฒนากลับมาทำงานที่นี่บ้างครับ
เย้
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณอยากให้กลับมาเดี๋ยวผมจะถามคุณคุณลุกเลยคุณลุกลุกลุก ร้องไห้อะเนาะ ร้องไห้เพราะอะไรวะ ดีใจ ดีใจ เคยอยู่ร่วมกันมาอะไรกันมาเนาะแต่ถามว่าพี่เข้ามาวันนี้
ครับ
ผมก็ดีใจนะพี่ ดีใจซาบซึ้งไม่เคยทิ้งไม่เคยอะไร
นี่คือความ
แต่ถามว่าเราต้องเอากลับมาไหมเนาะ คิดว่าอันนี้ความคิดของพี่นะแต่ถามว่าความคิดของเอากลับมาไหมเนาะพี่พร้อมเสมอไหม พี่พร้อมหรือไม่พร้อมครับ พร้อมเสมอครับ อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมถามถามบอสนะ บอสครับ คุณมีความรู้สึกไง บอสจะร้องไห้ทำไมเออบอสต้องเข้มแข็ง
เห็นเราให้
อ๋อเห็นเมียร้องไห้คุณเลยใจอ่อนเออ
เขาเรียกว่า
อ่า อ่าโอเค
อย่างนี้ครับเขาเรียกว่ามันเป็นการลองใจ
อ่าอ๋อโอเค
ครับผม
โอเค คุณไม่มีอะไรพูดมากคุณก็จะโยนขี้ให้ผมคนเดียวให้ผมจัดการคนเดียวแล้วแต่มึง อันนี้ภาษาพี่น้องคุยกันอ่ะว่ายังไงกติกาของคุณจะเริ่มได้ยังครับ เพลงมาครับเพลงมาเพลงมา เจ็ดเจ็ดว่าเจกลับบ้านไม่ไหวแล้ววันเนี้ย
ดีดีดีเชไปจะเป็นฟอร์
ก่อน
one
แก้วสุดท้ายแก้วสุดท้ายครับ
one one เฮีย เฮ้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 
เดี๋ยวเด้งก่อนเด้งก่อน วันนี้เจ๊เขามีความภูมิใจมากดีใจมากที่สุดนะ อ๋อโอเคโอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้นางทำใจก่อนนางดีใจมาก
นะฮะ ขอเสียงคนมีความสุขหน่อยแล้ว
ได้ยัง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 
ว้าว เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ one two three four เฮ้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  เฮีย น้ำตาแห่งความดีใจ
เอาพร้อมยังพร้อมที่จะดื่มยังพร้อมที่จะดื่มยังครับ พร้อมยังพร้อมยัง
เฮียเฮีย one two three four
เฮ้ย เชิญเชิญเชิญ เฮ้ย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  อ๋อมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เพลงมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นฮะ โอ้ยมึงก็ทานนะแม่มึงจะเฝ้าไปใส่จะกินของอร่อยใจเย็นๆนะแม่เว้ย
กำลังมวนกำลังมวนเลย
ฮะ
กำลังม้วนซื่อมวนเซอร์
อ๋อ โอเคแป๊บเดียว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  อ๋อ
เดี๋ยวจัดให้ครับเมียน้อยคอยรักรออีกสักครู่หนึ่งนะ
ไม่จริงๆผมก็อยากได้แก้วละสามพันให้แบบว่าพนักงานผมบ้างนะ
อ๋อให้กันทั่วหน้าใช่ไหมพี่
เออใช่ครับใช่ครับฮะ พี่เชียร์เชียร์เมากัญชาครับ
<laughs> เมาสุรา
อ๋อเมาสุราใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
เมาสุราเมาสุรา อ๋อ
ไม่จริงๆผมก็อยากให้พนักงานผมแก้วละสามพันมั่งนะเนี่ย
นะฮะ
นะ เออพนักงานผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะไอคนที่ได้ไปแล้วก็คือแล้วกันไอคนที่จะเริ่มใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้แก้วละสามพัน
อ่า
อ่ะโยกหน่อยโยกหน่อยนี่โอ้